สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรา จะพาเพื่อนๆมาดูน้ำในอ่างปลาสวยงามของเรานะ ที่เลี้ยงปลาสอดปลาบอลลูนไว้นะ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะคะว่าน้ำมันจะขุ่น ไม่ใสนะ เราจะทดลองใช้ ของที่เรามีอยู่นะ ไม่ต้องสิ้นเปลืองเงินเยอะนะคะ ก็คือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงของเราที่เคยหมักไว้นะ เราจะทำการทดลองใส่ในอ่างปลาสวยงามนะ เพราะว่าเคยเห็นเขาใส่ในบ่อปลาใหญ่นะ บ่อดินนะ
เงามะนาว
สระปลาอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าเราจะเอามาใส่ใน อ่างปลาน้อยของเรานะ เทใส่ในช้อนแกงแบบนี้นะ ใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะอันนี้กระมังใหญ่ประมาณ อ่า ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ ใส่ไปแล้วก็คนให้ทั่วนะคะ ให้มันเข้ากันนะ อ่า อีตอนที่เราใส่อยู่นะ เป็นช่วงเวลาที่เราเปลี่ยนน้ำเติมน้ำใหม่นะคะ แล้วก็ดูดมูลปลาออกไปแล้วนะ แต่ปลาเราตักแยกออกใส่กระมังเล็กอยู่นะคะ อันนี้ก็พอใส่น้ำจุลินทรีย์ ใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือเข้าไป อันนี้เราใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือนะ แล้วเราก็จะมาจัดไม้น้ำนะคะ ไม้น้ำที่วางอยู่ข้างๆกระมังใหญ่นี่นะคะ จัดไม้น้ำเสร็จแล้วก็เอาน้องปลามาใส่ไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเอาทิ้งไว้คืนหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าช่วงหกโมงจะมาดูกันนะว่าน้ำใส แค่ไหนนะ ใสขึ้นหรือเปล่านะคะ จะพาเพื่อนๆมาดูกันอีกทีนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้น้ำขุ่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ตอนเช้าน้ำใสไหมนะคะ อ่า ตอนนี้ก็เช้าแล้วเห็นไหมคะเพื่อนๆ น้ำใสมาก ว้าวเลยนะ น้ำใสมากๆนะคะ ผิดจากเมื่อวานมากเลยนะ เมื่อวาน อ่า ตอนเติมน้ำจุลินทรีย์เข้าไปนะ ประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ อันนี้ หกโมงเช้านะคะ น้ำใสมากๆเลยนะ น้องปลาเห็นเรามาแล้วก็ว่ายออกมาหานะ เริ่มหิวข้าวแล้วนะ เดี๋ยวก็จะให้เป็นอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ ไรอบแห้งบดนะ
แสงสะท้อนอะ
น้องปลาร่าเริง อ้อมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะบอกเพื่อนๆนะคะ ถ้าคนที่เคยใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงนะคะ เพื่อนๆก็จะรู้ว่า กลิ่นเขาแรงนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆจะเอามาใส่ในอ่างปลาแบบนี้เหมือนเรานะ แนะนำว่าให้ใส่อ่างปลาที่อยู่นอกบ้านนะคะ หรือว่า ตู้ปลาอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าเป็นอ่างปลาแบบนี้แน่นอนว่าต้องอยู่นอกบ้านอยู่แล้วนะ กลิ่นมันแรงนะคะเพื่อนๆไม่เหมาะกับตู้ปลาที่อยู่ในห้องในตัวบ้านนะคะ กลิ่นแรงนะคะ นี่ขนาดใส่แค่สี่ช้อนนะ ถ้าเอาหน้ามาใกล้ๆแบบนี้นะ ตอนที่ถ่ายคลิปนะ ได้กลิ่นนะคะ ได้ได้กลิ่น <laughs> น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ขึ้นมาจมูกเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นที่กรองแบบธรรมดาธรรมดาของเรานะ แบบง่ายๆนะ เดี๋ยวมีโอกาสนะจะทำที่กรองเป็นถังนะ ก็จะได้ใส่เป็นชั้นหินทราย ใยอะไรเงี้ยนะ แต่น้ำใสมากนะ ดีใจมากเลยนะ จริงๆอ่าของจริงที่ดูจากสายตาเรานะ น้ำใสกว่าในคลิปอีกนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ